เรียนนายแพทย์ประกาศิต งามแสง รองผู้อำนวยการโรงพยาบาล รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ในการเปิดโครงการจัดตั้งมุมเติมรักปันสุข เพื่อดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุขประจำปีพุทธศักราช พศสื่อสารสาธารณะให้กับผู้ที่มีความประสงค์จะบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคในตู้เติมรักปันสุข ของโรงพยาบาลกันทรลักษ์ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุขประจำปี สองห้าหกเจ็ด ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
พิธีเปิด โครงการมุมเติมรักปันสุข ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ในวันนี้บุคลากรทางการแพทย์ รวมทั้งผู้ที่มีส่วนร่วม ทั้งภาครัฐและเอกชนต่างๆรักความห่วงใยความมีเมตตาซึ่งกันและกันนะครับ
แต่ช่วงแรกนี่อาจจะติดขัดนิดนึงนะครับเพราะเข้าใจว่าโรงพยาบาลบังคับ เปิดตู้ขายของไม่ได้
หนึ่ง ศูนย์ขอเสียงปรบมือดังๆครับนะฮะ ครับวันนี้เราได้เปิดมุมเติมรักปันสุขนะครับ
เอกชนเข้ามาช่วย และ สิ่งที่น่ารักที่สุดครับแม้เขาไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่พยาบาล แต่เขาสามารถให้อย่างอื่นได้ เขามาร่วมโครงการโดยเป็นอาสาสมัครนำอาหารนำน้ำ มาเปิดบูธ ดูแลพี่น้องประชาชนผู้มารับบริการ ในแต่ละหลายที่น้องประชาชนนะครับก็เห็นความสำคัญและก็เข้ามามีส่วนร่วม สิ่งที่ ผมได้กล่าวมานะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้กระทรวงสาธารณสุขเรานะครับในฐานะที่เป็น องค์กรหลักของประเทศที่จะมีหน้าที่ดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความสุข ดูแลทั้งสุขภาพ สุขภาวะทั้งสี่มิติที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ ให้บรรลุเป้าหมาย และสำคัญที่สุดครับการรู้จักแบ่งปันรู้จักการให้ทุกคนจะกลับมามอง
นะ นะ ขอเชิญ นะวันนี้ kick off นะครับเลือกคนละหนึ่งชิ้นนะครับนะคนละหนึ่งชิ้นก่อนนะครับ นะฮะ อ่า คนละหนึ่งชิ้นสองชิ้นนะครับก็ได้นะครับนะฮะวันนี้คนละหนึ่งสองชิ้นก็ได้นะครับนะฮะ เพื่อจะ รักวันศุกร์ได้นะครับนะฮะ คุณพ่อก็รับได้นะครับมารับบริการรักษาโรคนะครับขาดผงซักฟอกก็สามารถมา มาหยิบได้นะครับนะก็ นะฮะ พยาบาล ที่ ครับก็จะเป็นสิ่งของบริจาคจากคณะเจ้าหน้าที่นะครับเป็นส่วนใหญ่ในช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวไม่หมดเพราะว่าของเยอะมาก <laughs> นะเธอกินมาม่าห่อเดียวไม่อิ่มอาจจะต้องกินมาแล้วใส่ปลากระป๋องหน่อยเนาะแม่เนาะ จ้ะ <laughs> แม่บอกจ้ะโอ้โหนะขอขอบพระคุณนะอ่าวันนี้มีของมาบริจาคเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่ โอ้นะฮะ นะ มีสาวสวยมารับ
เพื่อให้ประชาชน
ชินจังไปซะแล้วนะฮะ
สร้างความประทับใจ
มาถ่ายรูปด้วยนะครับนะฮะ
และเป็น ที่ดี
วันนี้ชินจังออกซะแล้ว
และเป็นทรัพยากรที่มีสร้างการศึกษาที่ดี
นะฮะ ตุ๊กตาหน่อยครับ อ่า
การบริการด้านการศึกษาพี่น้องประชาชน
อ่า
จบการศึกษาการประชาชนวาระแห่งชาติ
ครับน่ารักมากเลยนะครับนะฮะ
ในวันนี้เป็นแม้จะเป็นวันที่
ซึ่ง ทำพิธีเปิดพร้อมกันทั่วประเทศ
ครับนะฮะวันนี้ ได้ผ้าห่ม
นะครับในเวลา
ไป
สิบเอ็ด
ไปคลายหนาวนะครับนะฮะคุณยาย
จุดสามศูนย์น. นะครับตอนนี้
ที่รัก
ได้ผ้าห่มไปคลาย
ที่ที่
แต่กิจกรรม
หนาว
กระทรวงก็ยังทำพิธีเปิดพร้อมๆกับเรา
ที่กระทรวงสาธารณสุขของเราจัดขึ้นในวันนี้
นะฮะ
ในวันแห่งความรักนี้
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อ
เป็นกิจกรรมที่ต้องการสื่อความหมาย
แบ่งปัน ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะฮะสิ่งที่จำเป็นที่ที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ความของความรัก และเป็นการแบ่ง และเป็นการแบ่งปัน